น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้านี่วันนี้ได้ตำซั่วพี่น้องจ้าตำซั่วข้าวปุ้นแคบหมูกรอบๆค่ะพี่น้องจ้าผักกับบ่หลายปานใดเนาะบ่ได้ไปตลาดค่ะมื้อนี้น่าจะได้ไปตลาดได้บักแตงกับผักนิดหน่อยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ตำซั่วเด้อค่ะพี่น้องจ้ามาค่ะลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้าเนาะค่ะเนาะมาค่ะลงมือกินกันเลยค่ะตำซั่วเผ็ดๆพี่น้องจ๋า โอ้ยมาค่ะลงมือกินกันเลยเด้อค่ะ มานำกันเลยพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นตำซั่วขนมจีนเฮานี่แหละค่ะ <laughs> และจานนี้ อีกแล้วพี่น้องจ๋าสันรถแล่นไกล อืม อร่อย แคบหมูกรอบๆพี่น้อง แคบหมูห่อละห้าบาท อืมกรอบค่ะพี่น้อง อืม รถแล่นไก่ซีกล่องมางามเลยพี่น้องจ้า ตำซั่วปูหน้าปูหนึ่งเด้อจ้าเด้อมาค่ะกินน้ำกันเลยจ้า อืม อืม คันรถแล่นไกลกล้องบ่งามเลยนะพี่น้องเนาะ กะหล่ำ อืม ชอบหมูแซ่บๆเลยพี่น้องจ้ากรอบดีพร้อม ตำซั่วก็คือตำมะฮุ่งแล้วใส่ข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เอากระเอิ้นตำซั่ว สร้างกล่อง สร้างรถรถแล่นไกลกล่องมันวุบวับพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้องจ้า อืมกรอบครับ แซ่บ สร้างกล่อง กระลำพี่น้อง แคบหมูกรอบดีมากพี่น้อง ก็เริ่มเผ็ดแล้วดิพี่น้องจ้า แซ่บ เสียอย่างเดียวกล่องบึบบับ กระลำ หยอดผักบุ้งหน้า ผักบุ้ง เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นปูนาด้วยค่ะเนี่ย ปูนาคั่วแล้วก็ดอง แซ่บ แซ่บพี่น้อง อืม ทอดหมูแซ่บ อืมแซ่บ บ่มีซอสมาสดน้ำเลย ปูสิหนีบคน <laughs> ปูบ่ทันตาย แซ่บจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดแล้วเด้อ เริ่มปากห่อยแล้ว กล้องก็วึบวับวึบวับรถแลดไก่ก็บ่ค่อยชัดพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยนำเด้อ เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องแซ่บ เอาไปกันให้มันหมดเฮา คนละคำ หมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าตำซั่วเกี้ยงถาดเลยค่ะสองคนแม่ลูกหมดคือเก่านะคะพี่น้องจ๋าจังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นมากินตำซั่วนะแม่น้องวุ้นเลยเด้อค่ะเด้อเข้ามากินตำซั่วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอกับศิลาไปก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมนะคะแนะนำเมนูเข้ามาใต้คลิปได้หรือจะแนะนำอยากให้แม่น้องวุ้นกินอะไรโชว์กะแนะนำกันเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย